ขณะนี้เวลาสี่ทุ่มสามนาทีครับรถ ของหน่วยกู้ชีพของ ขวาวร่วมกตัญญูก็ นำร่างของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุเขตวรธรรมหรือหลวงพ่อปลอดของเรานะครับ เข้าสู่วัดครับ ชาวบ้านคณะศรัทธาญาติโยมก็ ลงไปรอรับ ศพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ ทะเบียนหกหนึ่งห้าห้านะครับ รถกู้ชีพกู้ภัยของ ร่วมกตัญญูขวาวนะครับ ตอนนี้ร่างหลวงพ่อนะครับก็มาถึงวัดท่านแล้วนะครับ เอาเว้ยรอบสองเบิดเพอแล้ว
เดี๋ยวเบื้องต้นเนาะ เดี๋ยวพระกราบพอพระพระกราบเสร็จลูกเณรกราบต่อพอลูกเณรเสร็จโยมกราบต่อ แล้วก็ ทำวัดหลวงพ่อพร้อมกันเลย เนาะ ต้องให้โยมด้วยชุดหนึ่งนู่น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  เอากราบพร้อมกัน โยมทีหลัง ใจลม เอาลูกเณร นะลูกเณร เณรกราบ อ่ะไปโยมพร้อมกัน
สวันทามิพันเต สัพพังอปะระทังขมะทะเมพันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังมหังทาตพัง สาธุ สาธุอนุโมทา
โยมจับเหรียญ
สัพ อปะราทังขมะทะเมพันเต อุกาสัตวาระตเยนะกตัง สัพพังอปะราทังขมะทะเมพันเต
อ่ะผ่านวางเอาโยมเอามาวาง อ่ะกราบหมอบพร้อมกัน
อุกาสะขมามิพันเต วันทามิพันเต สัพพังอปะราทังขมะทะเมพันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุ สาธุอนุโมทามิ เนนะภาวนายปหาตาปเหตุกานาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมามหากตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตารัมมนาธัมมามหากตารัมมนาธัมมาอัปปมานาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอตีตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุบันนาธัมมาอตีตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุบันนารัมมนาธัมมาปัจจตาธัมมาปหิตาธัมมาอาจาตตปหิตารัมมนาธัมมาสนิทัสสนสัพปติกาธัมมาอนิทัสสนสัพปติกาธัมมาอนิทัสสนาปติกาธัมมา
ปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจ